สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณค่ะจัดโครงการปั่นปันรักสองพร้อมเยี่ยมและมอบสิ่งของเป็นกำลังใจแก่ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุพื้นที่ตำบลโดดค่ะ ที่บ้านหนองกกยูงหมู่ที่สิบตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนายสุวรรณเนตรเนติกุลนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเป็นประธานเปิดกิจกรรมปั่นจักรยานตามโครงการปั่นปันรักสองเพื่อเยี่ยมและมอบสิ่งของเป็นกำลังใจแก่ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุโดยมีนางขวัญตาคิดดีปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองพันตำรวจเอกเสรีคงยืนยงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพธิ์ศรีสุวรรณนายอุทิศพิทักษาสาธารณสุขอำเภอนายเสถียรน้อยดำรองนายกเทศมนตรีตำบลโดดนายสมคิดพรหมทาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโดดข้าราชการพนักงานลูกจ้างสมาชิกกองร้อยอสอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณที่ยี่สิบสามนายสมานชัยใยดวงกำนันตำบลโดดผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและประชาชนตำบลโดดร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นายสุวรรณเนตรเนติกุลนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณกล่าวว่าอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณได้ดำเนินการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานตามโครงการปั่นปันรักสองเพื่อขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองและจังหวัดศรีสะเกษประกอบด้วยการขับเคลื่อนงานของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอหรือพชอ.การขับเคลื่อนวาระการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษประเด็นคนศรีสะเกษฮักแพงแบ่งปันและคนศรีสะเกษสุขภาพดีการขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรมต้นแบบตามแนวทางสิบโครงการสำคัญของกรมการปกครองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติโดยมุ่งเน้นการปลูกฝังระเบียบวินัยคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ส่งเสริมให้คนในสังคมไทยเป็นคนมีคุณธรรมและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนำไปสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมสังคมคุณธรรมอยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ภายใต้หลักธรรมทางศาสนาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการขับเคลื่อนการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนของศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณโดยการสร้างความตระหนักรู้ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน การปฏิบัติตามกฎหมายจราจร ให้ทีมนักปั่นจักรยานซึ่งประกอบด้วยข้าราชการลูกจ้างกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน ประชาชนตำบลโดดได้ตระหนักถึงการเคารพกฎจราจร เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชน และขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณโดยปั่นจักรยานจากหน้าเทศบาลตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเพื่อเยี่ยมและมอบสิ่งของเป็นกำลังใจแก่ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุ และครัวเรือนยากจนตามฐานข้อมูล ที พี แมป จำนวน สี่ ราย และมอบบ้านให้กับครัวเรือนยากจนตามโครงการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายนางสงกาเมืองจันทร์ที่อยู่ สี่สิบสอง หมู่ที่ สิบ ตำบลโดดอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้มีการปั่นจักรยานเยี่ยมครัวเรือนตามโครงการโคกหนองนาโมเดล รายนางอรุณศรีใจดี หมู่ที่ สิบ ตำบลโดด ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้าน ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สาม ไร่ โดยแบ่งพื้นที่สำหรับเลี้ยงปลาจำนวน สาม บ่อ คลองไส้ไก่ หนึ่ง คลอง เลี้ยงปลาหลากหลายชนิดได้แก่ ปลานิล ปลาดุก ปลาสวาย ปลาตะเพียน ปลาหมอ ปลาช่อน ปลานวลจันทร์ ปลายี่สก ปลาจระเม็ด เป็นต้น มีพื้นที่สำหรับปลูกไม้ยืนต้นจำนวน สอง ไร่ได้แก่ ต้นมะม่วง ต้นขนุน มะพร้าวน้ำหอม ฝรั่ง กล้วยน้ำว้า และพืชผักสวนครัวได้แก่ ขิงข่าตะไคร้ ใบมะกรูดสะระแหน่ หอมพริกมันเทศเป็นต้น โดยเจ้าของพื้นที่ได้ปลูกพืชสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ จนเป็นวิถีชีวิต Way of Life สามารถเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ดูงานของชุมชนได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้การดำเนินกิจกรรมดังกล่าวได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ